ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของนโยบายสาธารณะครับนโยบายสาธารณะเป็นหนึ่งในสาขาวิชาที่มีความน่าสนใจนะครับโดยศาสตร์ทางด้านนโยบายสาธารณะนั้นได้รับการพัฒนาขึ้นมาอย่างยาวนานโดยจุดเริ่มต้นนะครับที่เป็นมั่นเป็นเหมาะและเป็นหลักการเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ในสมัยของนักปราชญ์ชื่อก้องโลกนะฮะอย่างเพลโตซึ่งเพลโตได้นำเสนอแนวคิดทางด้านนโยบายสาธารณะอย่างมากมายนะครับในหนังสือ The Republic นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีนักรัฐศาสตร์คนอื่นๆนะครับที่ยังได้ให้ความสำคัญแล้วก็เริ่มต้นที่จะพูดคุยเรื่องของนโยบายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นทอมัส ฮอบส์ จอห์น ล็อกรวมถึงเจมส์ เมดิสันโดยความเป็นนโยบายศาสตร์นั้นเป็นพหุวิทยาการโดยธรรมชาติและคำว่านโยบายสาธารณะนั้นได้รับการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานนะครับว่าควรจะให้ความหมายอย่างไรดีซึ่งก็มีนักวิชาการหลายต่อหลายคนนะครับที่ให้ความหมายของนโยบายสาธารณะเอาไว้ยกตัวอย่างเช่นทอมัส อาร์ ไดครับได้พูดว่านโยบายสาธารณะคือสิ่งที่รัฐบาลเลือกที่จะดำเนินการหรือเลือกที่จะไม่ดำเนินการแอนเดอร์สันได้กล่าวไว้ในปี 2003 ครับบอกว่านโยบายสาธารณะคือแนวปฏิบัติของภาครัฐซึ่งมีองค์ประกอบหลายอย่าง อย่างไรก็ตามครับความหมายของนโยบายสาธารณะนั้นก็สามารถมองได้หลากหลายมุมมองนะครับขึ้นอยู่กับว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์หรือสาขาวิชาอื่นๆนี่คือธรรมชาติครับเป็นพหุวิทยาการโดยเราจะมาพูดกันถึงพัฒนาการของนโยบายสาธารณะกันต่อครับซึ่งตัว policy study เนี่ยเราสามารถแบ่งยุคสมัยนะครับของการพัฒนาออกได้เป็น 3 ยุคสมัยครับยุคสมัยแรกเริ่มต้นราวๆนะครับปีคริสตศักราช 1950 นะครับเราเรียกกันว่าเป็นยุคสมัยในการเริ่มต้นศึกษาทางด้านนโยบายสาธารณะอย่างแท้จริงครับโดยหลังการสิ้นสุดลงของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับก็เริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า policy formulation โดยการศึกษานั้นยังเป็นเชิงคุณภาพอยู่นะครับเนื่องจากในสมัยนั้นเนี่ยพัฒนาการของคอมพิวเตอร์ยังไม่ได้มีการแพร่หลายทำให้นักวิจัยยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าถึงนะครับการใช้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมาช่วยนะครับในยุคสมัยที่2ครับก็คือช่วงปี 1960 จนกระทั่งถึงปี 1980 ครับถือว่าเป็นยุคที่เริ่มมีการพัฒนาเกี่ยวกับการศึกษาทางด้านนโยบายมาพอสมควรแล้วนักวิชาการทางด้านนโยบายสาธารณะเนี่ยก็เริ่มตระหนักแล้วว่าการศึกษาเรื่องการกำหนดนโยบายไม่ใช่เรื่องที่เป็นประเด็นหลักหรือยากที่ใครจะเข้าใจได้นะครับแต่สิ่งที่ยากนะครับและอยากจะศึกษาให้มันลึกเข้าไปอีกเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดตั้งวาระหรือว่า agenda setting เนื่องจากการจัดตั้ง agenda setting เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจำนวนมากนะฮะซึ่งเขาพยายามที่จะถอดรหัสออกมาว่าตกลงแล้วเนี่ยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องการอะไรกันแน่ถ้ารู้ว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องการอะไรกันแน่และวิธีการที่จะได้มาซึ่งข้อตกลงร่วมกันหรือจุดดุลยภาพอยู่ตรงไหนนั่นแหละครับคือสิ่งที่นโยบายสาธารณะควรจะทำการศึกษานอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อมีนโยบายที่ดีแล้วการนำนโยบายไปปฏิบัติหรือว่า policy implementation ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญคำว่า policy implementation นั้นหมายถึงการนำนโยบายไปปฏิบัติและยังหมายรวมถึง law enforcement หรือการบังคับใช้กฎหมายด้วย ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้นโยบายสาธารณะที่มีเจตนารมณ์นั้น ผู้บังคับใช้กฎหมาย และผู้นำนโยบายไปปฏิบัตินั้นสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และเป็นไปดังเจตนารมณ์ในเชิงนโยบายครับต่อไปก็เป็นเรื่องของการศึกษาทางด้านการประเมินผลนโยบายหรือว่า policy evaluation และ policy termination การสิ้นสุดนโยบายว่าจะทำอย่างไรที่จะ landing ได้อย่าง smooth นะครับ ซึ่งวิธีการศึกษาเนี่ยก็มักจะใช้การศึกษาด้วยวิธีการแบบ quantitative analysis หรือการวิเคราะห์แบบเชิงปริมาณ เนื่องจากเริ่มมีพัฒนาการทางด้านคอมพิวเตอร์ที่มีความแพร่หลายทำให้นักวิจัยนั้นสามารถที่จะนำสิ่งนี้ไปใช้ได้นะครับในการศึกษาครับ ในยุคสมัยที่3ครับก็คือยุคในช่วงปี 1990 จนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันครับประเด็นที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการนำนโยบายไปปฏิบัติ1นะฮะก็คือ policy implementation การเปลี่ยนแปลงนโยบายนะก็คือโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับมีความเป็นพลวัตที่สูง ก็เลยอยากจะรู้ว่าจะทำอย่างไรที่จะลดความขัดแย้งในระหว่างการเปลี่ยนแปลงได้ และประเด็นที่ 3 คือการจัดตั้งวาระหรือว่า agenda setting ซึ่งก็คือยังเป็นอะไรที่คลาสสิกอยู่นะครับว่าอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยข้อตกลงมันมีจุดไหนบ้าง ที่จะสามารถหาข้อลงรอยจะได้พยากรณ์ผู้ที่วางแผนเชิงนโยบายก็จะเข้าใจบริบทนะครับของตัวแสดง actor หรือว่าบุคคลที่อยู่ในกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ โดยวิธีการศึกษาก็มักนิยมใช้การศึกษาแบบ mixed methods นะครับก็คือผสมผสานระหว่างเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเข้าด้วยกัน และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับพัฒนาการของการศึกษาเกี่ยวกับนโยบายศาสตร์ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำคัญมากเลยนะครับ เพื่อให้คลิปนี้แพร่หลายออกไป แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณสวัสดีครับ